สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความจำเริญความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ เราก็ได้เน้นย้ำ นะครับ กันเป็นประจำในเรื่องของช่องทางการศึกษาหาความรู้ในเรื่องราวของศาสนาแม้กระทั่งการฟังวิทยุเนี่ยนะครับเราก็อยู่ในข่าย ของบุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลานั้น จะได้ยกเกียรตินะครับในฐานะเราเป็นผู้ที่มีอีมาน แล้วก็จะได้ยกเกียรติเราในฐานะที่เราเป็นผู้ที่แสวงหาความรู้หลายๆดรญาต และในขณะเดียวกันมาลาอิกัตนั้นจะพอใจ นะครับพออกพอใจลิตอลิบิลอิลม์ กับผู้ที่แสวงหาวิชาความรู้จะวางปีกลงมานะครับให้เกียรติต่อผู้ที่ศึกษาแสวงหาวิชาความรู้ นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ คนที่ฟังวิทยุอยู่นี้ นะครับจะฟังรายการมุสลิมหรือดูทีวีอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งเหมือนกันจานดำนะครับมีหลายช่องที่เป็นพี่น้องมุสลิมของเรา นะครับหรือแม้กระทั่งการดู YouTube ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการสะสมตราชั่งของเราเนี่ยให้เรา ได้กลับไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยมีน้ำหนักในตราชั่งแห่งความดีนะครับแล้วเมื่อตราชั่งแห่งความดีหนักเราก็จะได้ผ่านสะพานซิรอตันมุสตะกีมนะครับเข้าสู่สวรรค์อย่างง่ายดายทีเดียว พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ครับ เราเนี่ยจะต้อง มีความ ภาคเพียรนะครับเพราะว่าในวันกิยามัตเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ทำไปไม่ว่าจะเป็นความดีไม่ว่าจะเป็นความชั่วเนี่ย มันไม่ได้หนีหายไปไหน มันไม่ได้โดนดีลีทไม่ได้โดนลบออกไปจากบัญชีนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเรา ตั้งกล้องเอาไว้นะครับถ้าเปรียบเสมือนกล้อง ที่อยู่ตามห้างสรรพสินค้า ที่อยู่ตามร้านทองที่คอยจับภาพคนที่มาลักขโมย นะครับถ้าเกิดไฟดับกล้องไม่ทำงานก็ไม่สามารถบันทึกได้ กล้องวงจรปิด ที่อยู่ตามสถานที่สำคัญนะครับถ้าหากโปรแกรมเสียนะครับไฟดับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะบันทึกหรือย้อนกลับมาดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นได้ แต่ณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้มาลาอิกะฮ์ทำหน้าที่นะครับในการบันทึกความดีและความชั่วของเราเนี่ยทั้งหมดในวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเรานั้น จะเห็นความดีและความชั่วของเราเนี่ยอยู่ต่อหน้าเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะต้อง ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งวันหนึ่ง พวกเรานั้นจะต้องถูกนำกลับคืนสู่พระองค์ และเรานั้นจะถูกตอบแทนโดยครบถ้วนตามที่ชีวิตนั้นได้แสวงหาไว้ ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่281เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัตตะกูเยามันตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตวะฮุมลายุซลามูน วัตตะกูและพวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่อวันหนึ่งนะครับที่พวกทั้งหลายท่านทั้งหลายจะถูกนำกลับไปในวันนั้นอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไอ้วันหนึ่งวันนั้นคือวันอะไรพี่น้องรู้ไหม ก็คือวันกิยามะฮ์ นะครับมุสลิมเรานั้นจะต้องอีหม่านแล้วก็เป็นรุกลหนึ่งใน6ประการก็คือศรัทธาต่อวันอาคิเราะห์ เราจะถูกกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันนั้น แล้วก็แต่ละชีวิตนั้นจะได้รับการตอบแทนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เลยทีเดียว ไม่มีอะไรเล็ดลอดไม่มีอะไรหายไป นะครับไม่มีอะไรลบไป แล้วก็กู้คืนไม่ได้ นะครับไม่สามารถดึงข้อมูลได้ อย่างเหตุการณ์อย่างกล้องอย่างเงี้ยวงจรปิดบางทีก็ต้องไปกู้ข้อมูลต้องดึงข้อมูลกลับ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ต้องเอาเรื่องเหล่านี้ไปเทียบเลยพี่น้อง ไม่มีการที่จะหายไปอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะมาลาอิกะฮ์ทำหน้าที่ของท่านอย่างสมบูรณ์ 100% นะครับแต่ละชีวิตนั้นจะได้รับการตอบแทนอย่างครบถ้วนในสิ่งที่ชีวิตนั้นได้ แสวงไว้ โดยที่วะฮุมลายุสลามูนโดยที่พวกเขาทั้งหลายไม่ถูกอาธรรมเลย พี่น้องเข้าใจไหมว่าไม่ถูกอาธรรมเลยหมายความว่าไง เรื่องที่เป็นความดีแม้จะผงธุลีเดียวเป็นเรื่องเท่าไม้จิ้มฟัน นี่จะเปรียบให้เล็กเนี่ยเรื่องเท่าไม้จิ้มฟันนะครับแล้วเป็นเรื่องที่เป็นความดี นะครับ พี่น้องจำให้ดีเลยอัลลอฮ์จะตอบแทนให้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ให้ตกหล่นเลย นะครับนี่เรื่องที่เป็นความดีนะครับถึงแม้ว่ามนุษย์หน้าไหนก็ตามไม่เห็นในสิ่งที่พี่น้องทำ ขอให้จำไว้เลยว่า นะครับอัลลอฮ์จะตอบแทนตุวัฟฟากุลุนัฟซิมมากะซะบัต สิ่งที่แต่ละชีวิตได้แสวงไว้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องที่ดีอัลลอฮ์จะให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่ขาดตกบกพร่องถึงแม้มันจะเล็กเท่าไม้จิ้มฟันก็ตามหรือให้เล็กกว่าไม้จิ้มฟันเป็นงานเล็กๆเป็นแค่เนียดเป็นแค่ความตั้งใจที่จะทำแล้วยังไม่ได้ทำเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้ความดีแล้วแล้วถ้าลงมือทำด้วยโอ้โหได้รับความดีเนี่ยตั้งแต่10จนกระทั่งถึง700นบีมาบอกเอาไว้เนี่ยพี่น้องเห็นไหม อัลลอฮ์ไม่อาธรรมเลยนะครับกำลังจะบอกว่าลายุสลามูนเนี่ยพวกเขาจะไม่ถูกอาธรรม นะครับอัลลอฮ์ไม่อาธรรมหรอกถึงจะเป็นความดีเล็กน้อยก็ตาม วะฮุม ลายุสลามูนแม้กระทั่งความชั่วที่พี่น้องทำเนี่ย จะเป็นความชั่วเล็กนิดเดียวก็ตามแต่เนี่ยนะครับเป็นความชั่วเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นจากใจเนี่ยแล้วลงมือทำด้วยคือถ้าคิดอย่างเดียวเนี่ยยังไม่ทำเนี่ยอัลลอฮ์ยังไม่เอาผิดนะนบีบอกไว้ แต่ถ้าหากว่า คิดแล้วลงมือทำและถึงมันจะเป็นแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับเป็นแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับแน่นอนเหลือเกินวันกิยามะฮ์เห็นอยู่แล้ว พี่น้องดูตามข่าวเนี่ยในหน้าสังคมเนี่ยเห็นไหมลูกชั่วฆ่าพ่อตัวเองนะครับพ่อเลี้ยงชั่วทำร้ายลูกสาวตัวเองอายุ6 ขวบนะครับแล้วก็ลูกชั่วเมามาแล้วก็แทงแม่ตัวเองตายคาเตียงเห็นไหม ถามว่าวันกิยามะฮ์ปรากฏไหมไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันทำเนี่ย ไม่แน่นอนเหลือเกินว่ามันเห็นหมดแหละ มันทำอะไรอ่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนที่เป็นมุสลิมด้วยแล้วก็ไปทำอย่างนี้ไปฆ่าเขาตายไปทำอะไรที่เป็นความชั่วนะ พี่น้องดูเลยเขาทาสีกันอยู่ที่ตึกแถวปากเกร็ดเนี่ยห้อยตรงเตงเตงตึก30กว่าชั้นเนี่ยแล้วก็หมันไส้เขาไปตัดเชือกเขาบอกว่าไม่ได้อ่านคำประกาศของ นะของอะไรครับของที่ตึกเขาติดประกาศในลิฟต์แล้วก็เป็นไงจะฆ่าเขาตายแล้วมันบอกว่าอะไรมันไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่มันรำคาญที่มาห้อยตรงเตง เนี่ย ถ้าเป็นมุสลิมแล้วทำอย่างนั้นเป็นไงแน่นอนมุสลิมเรามีหลักเรื่องความดีความชั่วผมก็คิดว่ามุสลิมเราคงไม่ชั่วอย่างนั้นหรอกครับ มุสลิมเราคงไม่ชั่วในการที่จะไปแกล้งคนที่กำลังทำงานอยู่แล้วก็อะไรครับตกตึกตายนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเราเห็นเนี่ยการอาธรรมอะไรต่อไม่อะไรที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมีมากมายเหลือเกินในสังคมเรา นะครับรถเมล์กับรถ บ้านนะครับรถเมล์ขับมาบีบแต่ไล่รถบ้านซึ่งกำลังจะเลี้ยวขวา นะครับก็มีปากมีเสียงกันลงมาทะเลาะกันนะครับโดยที่เห็นไหมมาจากไหนมาจากความใจร้อนมาจากอะไรมาจากการไม่อารุ่มมารวยมาจากการไม่อภัย พี่น้องจำไว้เลยว่ามุสลิมเราทุกอย่างที่มันเป็นการกระทำของเราไม่พ้นนะอัลลอฮ์นะ ณตรงนั้นนะต่อให้ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยพี่น้องแต่ว่าถ้าพฤติกรรมเราเลวอย่างนั้นนะ ต่อให้อยู่กลางอะไรกลางทางด่วนแล้วก็ไม่มีกล้องตัวไหนจับได้เลยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นหมด นะครับว่าพฤติกรรมความเลวของเรานะเป็นยังไง นะ ในอัลกุรอานอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัลอิมรอนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมยะมะตะญิดุกุลลุนัฟซิมมาอะมิลัตมินค็อยรินมุฮฎอรอวะมาอะมิลัตมินซูอิน ตะวัดดูลาอันนะบัยนะฮาวะบัยนะฮูอะมะดัมบะอีดะ วะยุฮัซซิรุกุมุลลอฮุนัฟซะฮุวัลลอฮุรออูฟุมบิลอิบาด นี่เป็นอายะห์ที่เตือนเราอย่างดีเลย นะครับเป็นอายะห์ที่จะ เตือนเราไม่ให้เราเนี่ยถลำนะครับไปกระทำในสิ่งที่เป็นความชั่ว เราจะได้รู้ตัวนะครับว่าไอ้เรื่องที่มันเป็นความชั่วทั้งหลายเนี่ยอัลลอฮ์เอามาปรากฏให้เราเห็นนะวันกิยามัตเนี่ยทำอะไรไว้เนี่ยไม่เหลือหรอกนะครับ มาทำให้เราได้เห็นเลยว่าจะดีจะชั่วจะมากจะน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย อัลลอฮ์บอกวันกิยามัตเนี่ยเป็นวันที่แต่ละชีวิตจะได้พบกับสิ่งที่แต่ละชีวิตนั้นได้ปฏิบัติมินคอยรินมุฮดอรวะมาอิลัตมินซูอิน ไม่ว่าจะเป็นความดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นความชั่วนะครับ ที่ตนได้ประกอบเอาไว้ นะ ก็จะนำมาไว้ต่อหน้าเลยจะนำมาอยู่ต่อหน้าเลยนะครับตะวัดดูลาอันนะบัยนะฮาวะบัยนะฮุอะมาดัมบะอีดา แล้วก็แต่ละชีวิตเนี่ยนะครับปรารถนาหรือชอบ นะถ้าระหว่างตนกับความชั่วนั้นมีระยะทางที่ห่างไกล นะ ก็ปรารถนาอย่างนั้นแหละนะครับเพราะชีวิตนั้นเนี่ยในวันกิยามัตเนี่ยไม่ได้อยากอยู่ใกล้สิ่งที่เป็นความชั่วหรอกขอให้มันไกลเราไปเถอะ ไม่อยากจะอยู่ใกล้มันหรอกเพราะนั่นแหละคือสิ่งที่เราได้เคยทำไว้ นะครับ อันนี้เป็นความปรารถนาของชีวิตนั้นนะครับเนี่ยอัลลอฮ์ได้เล่าเอาไว้นะครับ หากระหว่างตนกับความชั่วนั้นมีระยะทางที่ห่างไกล และอัลลอฮ์นั้นยูฮัซซิรุกุมุลลอฮุนัฟซะฮูอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงเตือนพวกท่านทั้งหลายให้มีความยำเกรงต่อพระองค์นะ ให้ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะวัลลอฮุรออูฟุมบิลอิบาดและอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงกรุณาผู้ทรงปราณีต่อปวงบ่าวทั้งหลาย เราต้องยำเกรงต่อพระองค์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราว่าอิตตะกิลลาฮะไฮซุมากุนตะ พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราทำงานอยู่กับบริษัทไม่ได้อยู่กับในคนที่เป็นมุสลิมนะครับต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะอย่าไปคดโกงเขานะครับอย่าไปอาธรรมต่อเขาอย่าไปเอารัดเอาเปรียบเขานะครับเพราะอัลลอฮ์นั้นทรงรู้ทรงเห็นเสมอ แล้วก็ไม่ใช่เป็นพฤติกรรมที่ดีนะครับไม่ใช่เป็นแบบอย่างที่ดีเลยที่เราไปทำอย่างนั้นกับคนซึ่งที่ไม่ใช่มุสลิม นะครับหรือเราอย่าได้ ละทิ้งนะครับในสิ่งที่มันเป็นการกำหนดใช้ของอัลลอฮ์นะต้องยำเกรงต่อพระองค์นะ เราก็ต้องละหมาดฟัรดู5เวลาให้ครบไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพใดก็ตามแต่เราต้องไม่ทิ้งละหมาดนะครับเราทำงานอยู่ในองค์กรที่เป็นมุสลิมส่วนใหญ่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้รับความสะดวกหน่อยแต่ถ้าเราไปอยู่กับในสังคมบ้านเราไม่ใช่ประเทศอาหรับนะครับเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าเราก็อยู่ปะปนกับคนหลากหลายศาสนาแต่ถ้าเรามีระเบียบเรามีวินัยนะครับเรายำเกรงต่ออัลลอฮ์ให้ตรงนะครับแล้วก็ไม่โกหกแน่นอนเหลือเกินนะครับคนที่ทำงานอยู่กับเรานั้นเนี่ยเขาก็จะยอมรับนับถือในสิ่งที่เราทำวัลลอฮุรออูฟุมบินอิบาดอัลลอฮ์นั้นทรงกรุณาต่อปวงบ่าวทั้งหลาย ฉะนั้นเนี่ย พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ถ้าเรานั้น จะไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่มีงานอยู่ต่อหน้า พี่น้องอยากจะให้งานที่อยู่ต่อหน้าเนี่ยระหว่างงานดีกับงานไม่ดีอันไหนมากกว่ากันล่ะ อยากให้งานที่ไม่ดีมากกว่าเหรอ งานที่เป็นความชั่วน่ะ เราก็รู้อยู่แล้วว่างานที่เป็นความชั่วเนี่ยอัลลอฮ์บอกชีวิตเนี่ย นะครับ ชีวิตเนี่ยปรารถนาแต่ละชีวิตเนี่ยปรารถนาที่จะให้อะไรระหว่างชีวิตนั้น กับ ความชั่วเนี่ยมันห่างไกลมีระยะทางที่ห่างไกลไม่อยากอยู่ใกล้ความชั่วหรอกเห็นไหม ฉะนั้นเนี่ยเราก็อยากจะมีความดีมาอยู่ต่อหน้าเราเยอะๆฉะนั้นการที่เรามีความดีมาอยู่ต่อหน้าเราเยอะๆเราจะต้องทำยังไงอ่ะ เราก็จะต้องมีความบากบั่นนะครับต้องอดทนนะครับฝ่าฟันอุปสรรคนะครับ เราง่วงนอนตื่นซุโบฮ์ตื่นยากก็ต้องอดทนพยายามทำให้ได้อากาศจะหนาวเราก็ไม่บ่นเราก็ทำอิบาดัตอย่างแข็งขันอากาศจะร้อนแค่ไหนก็ยังต้องแข็งขันนะครับเป็นการแสดงถึงเจตจำนงความตั้งใจของเรานะครับแล้วก็จะมีใครแกล้งเจ้านายจะแกล้งคนเพื่อนต่างศาสนิกจะแกล้งเราก็ยังยืนหยัดอดทนอยู่ นะครับเพราะเนี่ยเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ อัลลอฮฺบอกในกุรอานนะครับยาอัยฮัลอินซานุอินนะกะกาดิฮุนอิลาร็อบบิกะกะดะฮังฟะมุลากี โอ้มนุษย์เอ๋ยแท้จริงเจ้าเนี่ยภาคเพียรไปสู่พระเจ้าของเจ้านะครับอย่างทรหดอดทนเลย นะครับแล้วเจ้าจะพบกับผลตอบแทนจากพระองค์ การที่เราได้ อดทนนะครับ ต่อสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคเป็นบททดสอบของเราเราอดทนทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนเหลือเกินไม่มีอะไรสบายในชีวิตหรอกครับ การที่เราจะได้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ถ้าเราไม่ต่อเนื่องถ้าเราไม่มีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่เป็นการตออัตต่อพระองค์แน่นอนเหลือเกินสวรรค์มันก็จะเป็นสิ่งที่ห่างไกลจากตัวเราเหลือเกิน บรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในยุคอดีตเนี่ย300 ปีเนี่ย เขาเหล่านั้นเนี่ยพยายามทำให้ใกล้เคียงกับนบีมากที่สุดนบียืนละหมาดในยามค่ำคืนบรรดาซอฮาบะห์ก็ยืนละหมาดในยามค่ำคืนตามท่านนบีนบีถือศีลอดสุนนัตบรรดาซอฮาบะห์คนในยุค300 ปีก็ถือศีลอดสุนนัตเห็นไหม พยายามทำให้ได้ใกล้เคียงกับท่านนบีมากที่สุดในเรื่องที่เป็นคุณงามความดีต้องอดทนต้องฝ่าฟันต้องเผชิญ นะครับเขาเหล่านั้นเสียสละมากมายเสียสละทั้งทรัพย์สินส่วนตัวเสียสละความสุขส่วนตัวนะครับแล้วก็เอาเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาก่อน นะครับแล้วก็เนี่ยอัลลอฮฺก็บอกไว้อยู่แล้วว่า เรานั้นนะครับก็จะได้รับความสะดวกสบายนะครับในวันแห่งการสอบสวน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวฟะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูบิยามีนิ ฟะซาฟะยุฮาซะบุฮิซาบะยะซีรอวะยังกอลิบุอิลาอะฮลิฮิมัสซูรอ พี่น้องเห็นไหม ในวันกิยามะฮ์เนี่ยนะครับ ส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขาให้ทางเบื้องขวา ใครล่ะคนที่ถูกบันทึกให้ทางเบื้องขวาก็คือบรรดาคนดีๆทั้งหลายบรรดาคนที่ภาคเพียรไปสู่อัลลอฮ์อดทนอดกั้นอยู่ในการต่ออัตต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายเนี่ย นะครับ เขาจะถูกชำระสอบสวนอย่างง่ายดายทีเดียวเลยนะครับ เขาจะถูกสอบสวนยูฮาซะบุฮิซาบะยาซีรอจะถูกสอบสวน นะครับเป็นการสอบสวนอย่างง่ายดายทีเดียว วะยังกอลิบุอิลาอะฮลิฮิมัซูรอ และเขาจะกลับไปยังครอบครัวของเขาเนี่ยด้วยความดีใจ นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ เขาอดทนถึงแม้สิ่งที่จะทำนะครับ จะเป็นความดีเล็กๆน้อยๆก็ตามเขาก็ไม่ละเลยเขาก็ทำ นะครับ เขาอดทนที่จะฟังในเรื่องราวของศาสนา เขาอดทนที่จะซิกรุลลอฮ์ด้วยการอ่านอัลกุรอานด้วยการซิกเกต เขาอดทนด้วยการอ่านตำราศาสนานะครับเขาอดทนในการที่ปฏิบัติละหมาดฟัรดูอย่างครบถ้วนเลยทีเดียว นะครับเขาเพิ่มเติมด้วยการปฏิบัติสุนนัตที่เป็นสุนนะห์ต่างๆมากมายที่ท่านนบีทำแบบอย่างเอาไว้ เขาพูดกันแต่ในเรื่องดีๆนะครับเรื่องที่เป็นเรื่องชั่วเรื่องที่เป็นเรื่องนินทาเรื่องใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยเขาหลีกเลี่ยงเลยเขาไม่ยุ่งเกี่ยวเลยนะครับเนี่ยคือคนดีๆทั้งหลายแล้วคนดีๆเหล่านี้เป็นไงล่ะ มันอูติยากิตาบะฮูบิยามีนี่ นะจะถูกยื่นบันทึก นะครับของเขาเนี่ยนะครับบันทึกของเขาเนี่ยทางไหนล่ะทางเบื้องขวา นะครับฉะนั้นเนี่ยขอให้วิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮ์เถอะให้เราเป็นคนหนึ่งที่ได้รับการบันทึกทางขวาเถอะ แล้วก็อย่าได้เป็นดังอายะห์นะครับอัลอินชิกอกอายะห์ที่6ถึง12ตรงเนี้ยบอกว่าอะไรวะอัมมามันอูตียกิตาบะฮุวะรออะซอฮริฟะซาฟะยะดอูซุบูรอวะยัสลาซาอีรอ อย่าเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นยังไงล่ะส่วนผู้ที่ถูกยื่นบันทึกของเขานะครับให้ทางเบื้องหลังของเขา คนที่ถูกบันทึกให้ทางเบื้องหลังของเขาเนี่ยใครล่ะคนที่เป็นคนชั่วคนฟาซิกนะครับคนกุฟรคนที่มุรตัดอะไรเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยพี่น้องทั้งหลาย บันทึกเนี่ยมันจะไม่ได้ยื่นทางขวาแล้วกลายเป็นยื่นทางเบื้องหลังของเขา แล้วอัลเลาะห์ตะอาลาบอกฟะซาฟะยะดอูซุบูรอเขาจะเรียกหาความหายนะ วะยัสลาซาอีรอและเขาจะเข้าไปอยู่ในเปลวเพลิง เห็นไหมพี่น้องผลงานมาจากไหนอะชีวิตวันๆมีแต่เฮฮาปาร์ตี้ชีวิตวันๆมีแต่ดูหนังฟังเพลงนะครับ กินเหล้าเมายาซีนาก็เอาการพนันก็ไม่ทิ้งนะครับนินทาว่าร้ายก็ปากดีปากเก่งคดโกงเอาเปรียบตัดญาติขาดมิตรเนี่ยเข้าหมดแหละพี่น้องทั้งหลาย ถ้าเราไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะขอให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ได้รับบัญชีทางเบื้องขวาขอพระองค์ทรงให้เรานั้นได้รับการสอบสวนอย่างง่ายดายขอให้เราได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ตอบย้ำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปทั้งหมดนะครับบัญชีไม่ว่าดีหรือชั่วจะมากองอยู่ต่อหน้าเรา จะถูกนำมาไว้อยู่ต่อหน้าเราแต่เรารู้ตัวณวันนี้ เราก็ไม่อยากที่จะให้สิ่งที่อยู่ต่อหน้าเรานั้นเป็นความชั่ว แล้วก็เป็นความชั่วที่เป็นความชั่วกองใหญ่กองโตที่อยู่ต่อหน้าเราเราก็อยากที่จะให้เป็นความดีแล้วก็เป็นความดีกองใหญ่กองโตแล้วก็จะได้ช่วยเหลือเราให้เราได้เข้าไปอยู่ในความเมตตาของพระองค์ ฝากกับท่านพี่น้องไว้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม